สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ ในเรื่องของแรงและการเคลื่อนที่นะคะ ครูจะมาพูดในเรื่องของแรงเสียดทาน แรงดัน และแรงพยุงนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนมีหนังสือนะคะ นักเรียนสามารถเปิดควบคู่ไปกับการเรียนของคุณครูวันนี้ได้เลยนะคะ เราเริ่มกันเลยเนาะ อ่ะเรื่องแรกนะคะ เรื่องแรงเสียดทานนะคะ แรงเสียดทานนะคะ คือแรงที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างพื้นผิวสัมผัสของวัตถุนะคะ ซึ่งแรงนี้นะคะ จะเป็นแรงที่ใช้ในการต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ เมื่อวัตถุมีการเคลื่อนที่ไปนะคะ ไม่ว่าจะทิศทางใดก็ตามนะคะ จะเกิดแรงเสียดทานนะคะ กระทำกับพื้นผิวของวัตถุนะคะ ในทิศทางตรงข้ามกันนะคะ หรือที่เราเรียกอีกอย่างว่าแรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองนะคะ แรงเสียดทานนะคะ จะมีด้วยกันสองประเภทนะคะ ก็คือแรงเสียดทานสถิตกับแรงเสียดทานจลน์นะคะ แรงเสียดทานสถิตนะคะ ก็คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นในขณะที่วัตถุนะคะ อยู่นิ่ง หรือวัตถุกำลังเริ่มเคลื่อนที่ครูใช้คำว่าเริ่มเคลื่อนที่นะคะ ถ้ามันเคลื่อนที่ไปแล้ว มันจะไม่ใช่แรงเสียดทานสถิตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุตินักเรียนนั่งอยู่เฉยๆนะคะ ไม่ได้ขยับตัวอะไรเลยนะคะ ก็จะมีแรงเสียดทานสถิตเกิดขึ้นที่บริเวณก้นของนักเรียนนะคะ กับผนังเก้าอี้ เออขอโทษ กับพื้นเก้าอี้ที่หนูนั่งอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูเริ่มขยับร่างกายเพียงเล็กน้อยนะคะ แค่เริ่มขยับนะคะ ก็จะมีแรงเสียดทานสถิตเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ ประเภทที่สองของแรงเสียดทานนะคะ คือแรงเสียดทานจลน์นะคะ แรงเสียดทานจลน์นะคะ จะเกิดขึ้นในขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่นะคะ อย่างเช่นสมมุตินักเรียนสตาร์ทรถนะคะ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ นักเรียนสตาร์ทนะคะ นักเรียนค่อยๆเคลื่อนที่ออกไปนะคะ บิดคันเร่งขึ้นไป ตอนเริ่มต้นที่เราเริ่มบิดคันเร่งเนี่ยนะคะ เป็นแรงเสียดทานสถิต แต่เมื่อนักเรียนบิดคันเร่งออกไปแล้ว ความเร็วเนี่ยมันเริ่มมีการเกิดขึ้นแล้ว วัตถุเริ่มมีการเคลื่อนที่ อันนี้จะเป็นแรงเสียดทานจลน์นะคะ แรงเสียดทานสถิตนะคะ ถ้าให้อนุมานง่ายๆนะลูก แรงเสียดทานสถิตนะคะ จะเปรียบเหมือนพวกคนรวยหรือว่าพวกไฮโซนะคะ ที่เขาเกิดมาเขาก็มีเงินแล้วนะคะ เขาไม่ต้องดิ้นรนอะไรมาก ขยับนิดเดียว เขาทำงานนิดเดียว เขาก็มีตังค์นะคะ แต่แรงเสียดทานจลน์ให้นักเรียนนึกถึงคนจนนะคะ หรือคนที่ไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่ใช้คำนี้แล้วกันนะคะ พวกนี้ก็ต้องทำมาหากินมากหน่อยนะคะ ต้องออกแรงในการทำมาหากินเนาะ ถึงจะมีเงินขึ้นมาให้เราใช้นะคะ อันนี้คือแรงเสียดทานนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าแล้วเรื่องแรงเสียดทานเนี่ยสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะคะ อย่างเช่นอันแรกเลยนะคะ เรื่องของยานพาหนะนะคะ ถ้ารถของเรานะคะที่ออกมาใหม่ๆเลยนะคะ จะพบว่าที่ยางล้อรถของเรานะคะ จะมีดอกยางเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งดอกยางเหล่านี้นะคะจะมีคุณสมบัติในการเพิ่มแรงเสียดทานทำให้มันยึดเกาะกับถนนได้ดี แต่ถ้าเราใช้ไปนานๆไปนะคะ ดอกยางจะค่อยๆลดน้อยลง ลดน้อยลงนะคะ การยึดเกาะกับถนนก็จะเป็นไปได้ลำบากนะคะ เวลาขับรถไปก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือเวลานักเรียนซื้อรองเท้ามาใหม่ๆนะคะ ก็จะมีดอกยางที่พื้นรองเท้าของเรา เวลาเราเดินก็จะมีเสียงเอียดอาร์ตเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราใช้ไปนานๆเข้าดอกยางเริ่มสึกลงใช่ไหมลูก เวลาหนูไปเหยียบกับน้ำนะคะ เอ่อ มันก็จะมีโอกาสลื่นได้ง่ายนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีอาชีพบางอาชีพที่เขาไม่ต้องการเพิ่มแรงเสียดทาน เขาก็จะลดแรงเสียดทานที่ล้อรถของเขานะคะ ก็คือพวกขับรถซิ่งอะค่ะ พูดง่ายๆก็คือพวกขับรถแข่งอาชีพนะคะ พวกนี้จะทำให้ดอกยางเนี่ยน้อยที่สุดเลย เพื่อลดแรงเสียดทานของเขานั่นเองนะคะ อ่านอกจากนี้นะคะยังเอาเรื่องของ เอ่อการเพิ่มแรงเสียดทานเนี่ยเอามาใช้ในการสร้างห้องน้ำนะคะ นักเรียนสังเกตที่พื้นห้องน้ำบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยกระเบื้องเนี่ยจะมีความขรุขระจะไม่ค่อยเรียบไม่มันวาวพูดง่ายๆนะคะ เพราะอะไรเพราะว่ายิ่งพื้นสัมผัสมีความหยาบมากเท่าไหร่ มีพื้นผิวขรุขระมากเท่าไหร่นะคะ มันก็ยิ่งเพิ่มแรงเสียดทาน การลื่นล้มในห้องน้ำก็จะน้อย แต่ถ้าพื้นมันเรียบแบบนี้นะคะ เหมือนพื้นน้ำแข็งแบบนี้นะคะ โอกาสที่จะลื่นก็ง่ายเหมือนผู้ชายคนนี้นะคะ อ่าในขณะเดียวกันก็มีการมีกิจกรรมบางอย่างนะคะ ที่เขาไม่ต้องการเพิ่มแรงเสียดทานขนาดนั้นนะคะ เขาก็จะลดแรงเสียดทานนะคะ อย่างเช่นสโนว์บอร์ดนะคะ บอร์ดต้องเป็นพื้นเรียบนะคะ เพื่อลดแรงเสียดทานนะคะ หรือพวกนักแข่งฮอกกี้ทั้งหลายนะ กิจกรรมกีฬาฮอกกี้นะคะ ก็จะค่อนข้างเรียบลื่นนะคะ เพื่อลดแรงเสียดทานนะคะ อ่าสไลเดอร์ที่เราเล่นก็เหมือนกันนะคะ นักเรียนสังเกตสไลเดอร์ที่หนูเล่นในทุกๆที่เลยนะคะ เครื่องเล่นของเขาเนี่ยจะมีการหล่อน้ำตลอดเวลา ปล่อยให้น้ำไหลลงมาที่เครื่องเล่นของหนูตลอดเวลานะคะ เพื่ออะไรก็เพื่อลดแรงเสียดทานนะคะทำให้พื้นผิวหนังของเรากับพื้นผิวของสไลเดอร์เนี่ยเมื่อมันมาสัมผัสกันแล้วเนี่ยมันมีความลื่นได้ง่ายนะคะ โอกาสที่มันจะลื่นลงมาเนี่ยมันจะง่ายกว่า แต่ถ้าเขาไม่เอาน้ำหล่อลงมานะคะ เวลาหนูไปเล่นสไลเดอร์ใช่ไหมคะ พื้นผิวของหนูเนี่ย ผิวหนังของหนูเนี่ยมันแห้งใช่ไหมคะ มันยังไม่โดนน้ำ การที่มันจะลื่นเนี่ยมันก็จะยากนะคะ ยิ่งเพิ่มแรงเสียดทานเข้าไปใหญ่เลย แต่ถ้าเราใส่น้ำลงไป เทน้ำลงไปนะคะ มันก็จะทำให้ลดแรงเสียดทานเกิดขึ้นระหว่างผิวหนังของเรากับ เครื่องเล่นได้นั่นเองนะคะ อ่าเรื่องต่อไปแรงดันของของเหลวนะคะ แรงดันของของเหลวนะคะ ก็คือแรงดันที่เกิดขึ้นนะคะกับวัตถุเมื่อวัตถุอยู่ในน้ำหรืออยู่ในของเหลวนะคะ เวลานักเรียนดำน้ำนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูเนาะ เวลาหนูไปว่ายน้ำไปดำน้ำนะคะ โดยเฉพาะน้ำจืดนะคะ หนูจะพบว่าเราจะรู้สึกว่ามีแรงบางอย่างมากระทำกับตัวของเรานะคะ ทำให้เราเนี่ยจมลงอยู่ใต้น้ำนะคะ เอ่อ เหตุการณ์เนี้ยจะรู้สึกได้ดีเลยในขณะที่หนูไปเล่นน้ำจืด แต่ถ้าเล่นน้ำเค็มเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกนะคะ แต่ถ้าหนูเล่นน้ำจืดเนี่ยไปเล่นน้ำน้ำตกเอยคลองเอยอย่างเงี้ย หนูจะรู้สึกเลยว่าในขณะที่หนูกำลังดำน้ำเนี่ยนะคะ มันจะมีแรงบางอย่างมากระทำกับหูของหนู ทำให้หูหนูเนี่ยอื้อนะคะ นั่นหมายความว่ามีแรงดันของของเหลวเนี่ยมากระทำกับตัวหนูแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าหูหนูเนี่ยอื้อขึ้นมานะคะ อ่า เรื่องต่อมานะคะ แรงพยุงของของเหลวนะคะ แรงพยุงของของเหลวเนี่ยจะเป็นแรงที่เกิดขึ้นจาก แรงของของเหลวนะคะ กระทำกับวัตถุแล้วทำให้วัตถุเนี่ยสามารถที่จะลอยตัวอยู่ในน้ำได้นะคะ ลอยได้มากได้น้อยไม่รู้แต่มันสามารถลอยได้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงไปในน้ำหรือเราโยนวัตถุลงไปในน้ำแล้ววัตถุสามารถที่จะลอยตัวอยู่ในน้ำได้ นั่นหมายความว่ามันมีแรงพยุงของของเหลวเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะเกิดขึ้นเวลาหนูไปเล่นในน้ำทะเล หนูจะรู้สึกได้นะคะว่าต่อให้หนูพยายามจะว่ายไปยังไงนะคะ หนูก็จะต้องลอยกลับขึ้นมาอยู่ดีนะคะ เพราะว่า น้ำทะเลเนี่ยมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำจืดเนาะส่วนหนึ่งเลย มันก็จะพยายามดันให้หนูเนี่ยลอยตัวขึ้นมาได้นะคะ อ่าอันนี้ประโยชน์ของแรงพยุงของของเหลวนะคะ เราก็สามารถเอามาใช้ในการสร้างเรือต่างๆนะคะ ที่ลอยอยู่ในน้ำได้นะคะ รวมถึงเอาไปใช้ในการอธิบายนะคะ ว่าทำไมน้ำแข็งนะคะถึงลอยอยู่กลางมหาสมุทรได้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่หนูเห็นวัตถุเนี่ยลอยอยู่บนน้ำนะคะ เนี่ยวัตถุเนี่ยนะลูกลอยอยู่บนน้ำได้ นั่นหมายความว่าน้ำหนักของวัตถุกับแรงลอยตัวเนี่ยมันเท่ากันนะคะ แรงพยุงของของเหลวเนี่ยมันมีปริมาณที่เท่ากันนะคะ มันเลยสามารถลอยอยู่ได้นะคะ อ่ะ จากรูปนี้นะคะสามารถอธิบายได้ดังนี้นะคะ เช่นนะคะ รูปแรกรูปนี้นะลูก รูปนี้นะคะ นักเรียนเอาวัตถุนะคะ เอาวัตถุนะคะ ใส่ลงไปในน้ำนะคะ ใส่ลงไปในน้ำ ปรากฏว่านะคะ วัตถุเนี่ยสามารถที่จะลอยตัวอยู่ในน้ำได้นะคะ อาจจะมีบางส่วนที่จม อาจจะมีบางส่วนที่ลอยนะคะ แต่ในลักษณะแบบนี้ถ้ายังมีส่วนที่จมอยู่ นั่นหมายความว่าวัตถุนะคะ วัตถุที่เราเอาไปปล่อยลงไปในน้ำเนี่ยนะคะ มีค่าน้อยกว่านะคะ วัตถุเนี่ยมีค่าน้อยกว่า แรงพยุงของของเหลวนะคะ วัตถุก็เลยมีส่วนหนึ่งที่จมแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ลอยนะคะ หรือหรือถ้าหนูปล่อยลงไปใช่ไหมคะ เอาวัตถุปล่อยลงไป วาดรูปแป๊บนึงนะลูก นะคะ อันนี้เป็นน้ำเนาะ สมมติอันนี้เป็นน้ำนะคะ หนูเอาวัตถุปล่อยลงไปปุ๊บ ปรากฏว่ามีวัตถุสามารถลอยอยู่บนผิวน้ำได้แบบนี้นะคะ มีวัตถุเนี่ยลอยอยู่บนผิวน้ำได้แบบนี้นะคะ นั่นก็แสดงว่าวัตถุเนี่ยมีค่าน้อยกว่าแรงพยุงของของเหลวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราเอา โฟมเนาะใส่ลงไปในน้ำแล้วโฟมสามารถลอยบนน้ำได้แบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนอีกรูปหนึ่งรูปที่สองนะคะ รูปนี้นะคะ เราเอาวัตถุใส่ลงไปนะคะ เอาวัตถุใส่ลงไป ปรากฏว่าวัตถุเนี่ยมันจมลงไปในน้ำก็จริง แต่มันจมแบบปริ่มค่ะ เสมอพอดีเลยแบบนี้นะคะ นั่นหมายความว่าแรงนะคะ แรงพยุงของของเหลวกับวัตถุน้ำหนักของวัตถุเนี่ยมันเท่ากันนะคะ มันก็เลยสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยลอยอยู่ในน้ำได้ แล้วก็มีบางส่วนที่เสมอกับผิวน้ำแบบนี้นะคะ รูปสุดท้าย รูปสุดท้ายรูปนี้เนาะ เราโยนวัตถุลงไปนะคะ ปรากฏว่าวัตถุจมลงไปใต้น้ำเลยนะคะ วัตถุจมลงไปใต้น้ำเลย แบบนี้นะคะ หมายความว่าวัตถุมีค่ามากกว่าแรงพยุงของของเหลวนะคะ วัตถุก็เลยจมลงอยู่ด้านล่าง อย่างเช่นเวลานักเรียนโยนก้อนหินลงไปในน้ำ ปรากฏว่าก้อนหินมันจมหายลงไปเลยแบบนี้นะคะ นั่นก็หมายความว่าวัตถุเนี่ยหรือว่าก้อนหินของนักเรียนเนี่ยมีค่ามากกว่าแรงพยุงของของเหลวค่ะ